ที่มันฟุ้งไปจนแบบว่า ไม่หลับไม่นอนเลยหรือว่าทำให้ก่อกวนการหลับการนอนของเราไม่ให้เป็นสุข
ครับ
พลิกไปพลิกมาอย่างนั้นแหละคิดแต่เรื่องนั้นนะเรื่องนี้อยู่นั่นนะ
ครับซ้ำๆนะครับ
พระเจ้าก็เลยบอกว่าแบ่งความคิดไปเป็นสอง เรียกว่าดเวทาวิตกะ วิตกะคือคือความวิตก
ครับ
คำว่าวิตกนี่มันมัน มันไม่ใช่เรื่องที่คิดนะ
ครับ
เป็นเรื่องของการปรุงแต่งที่เรียกว่า
อ๋อมากไป
หนีออกจากความจริงนะเขาเรียกวิตกเนี่ยมันมันไม่ใช่กลัวคำว่าวิตกคือเรื่องที่ คำว่าวิตกเนี่ย ต่างจากคำว่าคิดนะสังขารขันธ์ ตอนแรกสังขารขันธ์ทำทำหน้าที่ในการปรุงแต่งรูปปรุงแต่งเวทนาปรุงแต่งสัญญาปรุงแต่งสังขารและปรุงแต่งวิญญาณ
ครับ
คือปรุงแต่งในลักษณะ รูปโดยความเป็นรูปปรุงแต่งเวทนาโดยความเป็นเวทนาปรุงแต่งสัญญาโดยความเป็นสัญญาปรุงแต่งสังขารโดยความเป็นสังขารปรุงแต่งวิญญาณโดยความเป็นวิญญาณ คือมันต้องปรุง
ครับ
แต่วิตกนี้คือ
อ๋อ
มันเป็นการปรุงหนีออกจากรูปที่มันปรุงอยู่แล้วเช่น
ความ
อ่า
รูปเวทนาสัญญา
ไม่ได้ปรุงรูปโดยความเป็นรูปเช่นปรุงว่ารูปนี้เรารักเราชังเราโกรธเราเกลียดเราพอใจเราไม่พอใจ มันไปนู่นแล้วไง มันไม่ได้ปรุงแต่งรูปโดยความเป็นรูปอย่างนั้น ก็เราวิตกไปแล้วเป็นเรื่องวิตก นะถ้าปรุงแต่งรูปหรือเวทนานี้พอใจไม่พอใจโกรธเกลียดรักชังขึ้นมานะสัญญาสิ่งที่เรื่องที่จำก็เป็นสุขเป็นทุกข์พอใจไม่พอใจโกรธเกลียดรักชังขึ้นมาพวกนี้เป็นวิตก เพราะฉะนั้นในชั้นที่พระองค์ทรงตรัสถึงวิตกเนี่ย ให้ให้รู้ว่านั่นคือ มันหนีออกจากมันหนีออกจากฐานแห่งความจริงไปแล้ว
อ๋อวิตกนี่ไม่อยู่ในฐานความเป็นจริงนะครับ
ใช่ ไม่ได้อยู่ในฐานของความจริงวิตกอ่ะ
อืม คิดอย่างเดียวนะครับนะ
ฟุ้งอ่ะคือเรียกว่าฟุ้งซ่านนั่นแหละ
คือคิดเรื่องเดียวซ้ำๆอยู่นั่นนะไม่ไปไหนคิดอยู่นั่นนะครับไม่ไปตามอาการ
ไม่ไม่ใช่คือคิดหลากหลากหลายเรื่อง คิดหลากหลายเรื่อง ไม่ไม่จำเป็นว่าคำว่าวิตกไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นความกลัวความวิตกกังวลอะไรประเภทนี้วิตกคือสิ่งที่คิดไม่คิดแบบ ฟุ้งออกไปต่อเนื่องกันแบบหาที่ยุติไม่ได้หาความสงบไม่ได้
มัน
กระวนกระวายอยู่ภายใน นะวิตก
โอ้สบายใช่ครับ
ฉะนั้นแล้วพระองค์จึงบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะ นะ
อืมครับผม
ให้แบ่งความคิดเป็นสองว่าสิ่งที่เราคิดอยู่เนี่ยจะเป็นความคิดอะไรก็ตามอย่าไปห้ามมัน
ปล่อยมันไป
แต่สิ่งที่คิดอยู่เนี่ยแบ่งเป็นสอง ความคิดนี้เป็นกุศลหรือเปล่าความคิดนี้เป็นอกุศลหรือเปล่า
อ๋อคิดแค่นี้ก็
ถามตัวเอง
อืม
สิ่งที่คิดอยู่เนี่ยเป็นกุศลหรืออกุศล อย่างเงี้ย
ครับ
บางคนนอนกำลังนอนเคลิ้มไปจิตคิดไปถึง
อืม
เรื่องที่จะทำในพรุ่งนี้ ว่าเรื่องที่จะทำพรุ่งนี้ทำเรื่องนั้น คิดไปคิดมาคิดมาคิดนอนไม่หลับเลยทีนี้
นอนไม่หลับ
ใช่ไหม
นอนไม่หลับ
เพราะฉะนั้นให้ตั้งคำถามว่าสิ่งที่คิดอยู่นี้ เป็นกุศลหรืออกุศล
ถ้านอนไม่หลับน่าจะเป็นอกุศลไหมครับ
นะไม่ใช่มันมันจะต้องรู้ว่าเป็นอันแรกเนี่ยรู้รู้กันทั้งสามก่อนรู้ว่า เป็นอดีตอนาคต
ครับ
จากนั้นก็รู้ว่าสิ่งที่คิดนั้นเป็นกุศลหรืออกุศล
ถ่ายแล้วเหรอ
ก็เรียกแบ่งแบ่งความคิดดเวทาวิตกะ แบ่งความคิดเป็นสอง ถ้ารู้ในขณะที่คิดนั้น ถ้าเป็นการงาน การงานจะเป็นกุศลหรืออกุศล
ก็แล้วแต่ว่างานนั้นดีหรือไม่
การงานเป็นกุศลนะครับถ้าเราตั้งใจทำโดยที่ว่า
นะ
น่าจะเป็นกุศลนะ
ถ้าถ้าถ้าจัดจัดในกุศลก็บอกว่านี่คือความคิดที่เป็นกุศล
ครับผม
ถ้าเป็นอกุศลก็จัดความคิดนี้ว่าเป็นอกุศล ถ้าเราไปรู้ว่าขณะที่คิดนั้นเป็นกุศลหรืออกุศลเพื่อว่าการแบ่งความคิดไว้สองความคิดอันนี้ แล้วก็วางความคิดทั้งกุศลและอกุศลลงว่านี้ก็คือกุศลจิตนี้คืออกุศลจิต ให้เขาไปทักทักจิตนี่คือกุศลจิตเรากำลังคิดเรื่องกุศล เรากำลังคิดเรื่องอกุศล จิตกำลังคิดเรื่องกุศลจิตกำลังคิดเรื่องอกุศลเขาเรียกเข้าไปทักเข้าไปรู้ ขณะที่เขาไปทักปั๊บเนี่ย มันจะหยุด ขณะที่คิดขณะที่ทักอยู่นะมันเป็นปัจจุบัน อ๋อมันจะทราบภายในมันจะจิตเราจะทราบภายในอ๋อ เรากำลังนอนนี่หว่าถึงแม้จะคิดเรื่องพรุ่งนี้เราก็ทำอะไรกับมันไม่ได้ในตอนนี้ จะไปทำได้ยังไงมันมันต้องเป็นเรื่องของพรุ่งนี้ถึงจะไปทำได้มันจะเกิดปัญญาขึ้นมา
คือบางครั้งเราหลงนะครับนะเราหลงไปกับจิต
จะฉลาด ใช่มันเป็นมันมันเป็นแค่ความหลง
เป็นความหลง
ชั่วคราวแต่ความชั่วคราวเนี่ย มันยาวเลยถ้าเราไม่เข้าใจ ไม่เข้าไปทักมันควบคุม
การถ้าเราเข้าใจเราก็ไปทักว่าอันนี้เป็นอกุศลนี่เป็นกุศลเราก็ต้องทัก
อืมอืม
คือเหมือนกับว่าเตือนจิตหรือเตือนเอ่อ เตือนความเขาเรียกอะไรฮะคือเหมือนว่าบางทีเราไม่รู้ว่าเราจะหลงไปแต่ว่าถ้าเราไปทักเป็นอย่างอย่างมันก็จะหายไป
ทีนี้บางคนบอกว่าเอา้าแล้วถ้ามันทักกุศลอกุศลแล้วมันไม่หยุดทำไง พระเจ้าบอกว่าต้องใช้สันฐานวิตกะ สันนิษฐานสันฐาน
อืมอืมครับผม
สันฐานคือไปหาฐานของมันฐานของความวิตกเนี่ยมันวิตกเพราะอะไร
จุดที่มันเกิดขึ้นมาคืออะไรเนาะ
ใช่มันวิตกเพราะอะไร
เพราะสาเหตุครับ
ใช่เราเลยไปหาสันฐานวิตกะฐานของมันอ่ะฐานที่ก่อให้เกิดวิตกตัวนี้มาจากไหน
หาสาเหตุของมัน เรื่องที่เกิดขึ้นมา
นะ ก็ก็ให้ไปไปไปรู้จักตัวนั้นพระเจ้าบอกว่าทำสองอย่างอันแรกแบ่งแบ่งจิตหรือว่าแบ่งความคิดเป็นกุศลอกุศลมัน ว่าดีหรือไม่ดีความคิดสองความคิดเนี่ย ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันดีหรือไม่ดี ถ้ามันควบคุมไม่อยู่ไปดูที่เกิดของมัน ก็เรียกว่าสันฐานวิตกะมันเกิดมาจากไหนความคิดนี้
ยากจังเลย <laughs> ยากจังเลยค่ะ
ฮะ
อ๋อ
แรกๆก็ยากแต่ว่าฝึกไปนานๆก็ไม่ยาก
ไม่ยาก
มันเหมือนกับว่า สังเกตดูว่าความคิดเกิดจากไหน
จิต
จิตนั่นแหละอยู่ตรงไหนส่วนไหนที่เราจะสามารถรับทราบได้คำว่าจิต
จิตมาจากการปรุงแต่งนะครับ
ความรู้สึกความคิด
จิตไม่ไม่เราเราเราพูดถึงจิตนี้คือเป็นเป็นผลรวมของนามขันธ์สี่แล้ว
อ๋อรวมเรียบร้อยแล้วครับผม
นะเป็นผลรวมแล้วคำว่าจิตเหมือนกับพูดถึงกายเป็นผลรวมมาจากธาตุสี่แล้ว
ครับ ธาตุสี่ครับผม
นะพูดถึงกายหรือว่ารูปหรือว่าตัวตนเนี่ยตัวกายเนี่ยเป็นผลรวมแล้วทีนี้
อ๋อ
เราพูดถึงคำว่าจิตเนี่ยอาจิตคือผลรวมของนามสี่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจิตเนี่ย อาศัยอยู่ตรงไหนที่เราจะสามารถรับทราบได้
ธรรมะ ในธรรมะ
ยังไม่ใช่
จิตมาจาก
อาตมารับทราบได้ตลอดเวลาว่า จิตอยู่ที่ไหน ทุกๆขณะ
อยู่ที่ตัวเราฮะ
ถ้าอาตมา รับทราบอยู่ตลอดใช่